君がいてくれて本当よかったよ。
สวัสดีกันทุกคน รอบนี้กลับมาอยู่กับ Gundam Seed ที่เป็นซีรีส์ของ Astray กันนะ เรามาอยู่กับ Omega Lord Astray กัน Astray ของนักธุรกิจอิสระ Phoenix Swikel อ่ะ ได้ทำการยกเครื่องใหม่นะ ทำให้มีความแตกต่างจากตัวรุ่นก่อน แถมยังมีการใช้อาวุธชิ้นใหญ่ให้มีดีมากขึ้น แล้วก็ตัวระบบใหม่นี้ก็มีการปรับแต่งใหม่นะ ให้เข้ากับตัวอาวุธที่ใช้นั่นแหละ ในส่วนของพลังงานเองอ่ะก็มีการใช้ของวอทัวรูมิเอลนะ ก็ทำให้พลังขับเคลื่อนมันเพิ่มมากขึ้น แล้วยังมี power cylinder แบบใหม่ที่ทำให้เพิ่มกำลังการโจมตีได้รุนแรงมากขึ้น แล้วตัวเกราะเองอ่ะที่เป็นเกราะปกติกากๆโง่ๆก็ถูกเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็นเกราะ Phase Shift ก็ไม่ต้องพูดถึงนะว่ามันดีแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบดู Gundam Seed นี่ก็น่าจะรู้ความเก่งของเกราะ Phase Shift อยู่นะ แต่ว่าถึงแม้จะเก่งแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ากินพลังงานเยอะ ก็เลยทำให้มีเวลาที่ใช้งานได้จำกัดอยู่นะ แต่น่าเสียดายนะว่าไอตอนที่เอามาใช้งานน่ะนักบินดันรีบร้อนนะ ก็เลยเป็นเครื่องที่ไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ระบบก็ไม่ได้มีการใช้อย่างเต็มรูปแบบ เอาจริงๆนะ ถ้าแบบว่าสร้างให้เสร็จอะไม่ต้องรีบร้อนอะนักบินก็คงได้ใช้เครื่องดีๆไปตั้งนานแล้วแหละ แต่นักบินดันรีบร้อนซะก่อนนะ ตรงด้านหลังของตัวเครื่องที่อยู่ระหว่างไหล่ทั้งสองข้างอะจะเป็นตัวที่เก็บอาวุธหลักเอาไว้ใช้งาน ในระหว่างที่พวกเฟนิกซ์สวายเคลขนส่งแร่โอเมก้าอยู่นั้นน่ะ ก็ดันโดนดันเต้เข้ามาแย่งชิงนะ เพราะว่าที่จะเอาไปใช้ให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมแหมก็ของดีนะ ใครๆก็อยากได้แหละ แต่อย่างที่บอกนะว่าเครื่องไม่เสร็จสมบูรณ์นะเทนักบินนี่ก็ใจร้อนไปหน่อย เพราะงั้นถ้าเอาไปสู้อ่ะไม่มีทางที่จะชนะ แถมสภาพหุ่นนี่ไม่มีทางที่จะกลับมาดีได้แน่นอนเลย ก็เลยได้ทำการขอความช่วยเหลือคาซาฮานะ ที่เป็นผู้คิดค้นแร่โอเมก้าเนี่ยแหละ มาช่วยคุ้มกันอีกแรงทีนะ เราก็เลยได้เห็นวินสเลตที่ขับแอคเทโกเฟมอะรีเพย์3ออกมาช่วยต่อสู้อีกแรงหนึ่งนั่นแหละ ก็กลายเป็น2รุม1นะแม่แล้วด้วยที่ว่าลุมตีขนาดนี้ก็คงสู้ไม่ไหวหรอก ก็เลยกลับไปซะก่อนนะ แต่ว่าถึงแม้จะป้องกันได้นะ ตัวเครื่องก็ได้รับความเสียหายอยู่เล็กน้อยนะ ก็แง่นะ เครื่องมันไม่ได้อัปเกรดให้ดีอ่ะ มันก็ต้องมีพังนิดนึงแหละ แล้วเพื่อเป็นการตอบแทนนะ คาซาฮานะก็เลยแบ่งแร่โอเมก้าเอาไปใช้ซ่อมแซมนั่นแหละ จังหวะนี้นี่เราอะไรล่ะ ก็เอาไปอัปเกรดซะเลยนะ ก็เลยกลายเป็น Lord Astray Omega แต่ว่าแร่ที่ได้มานั้นมันได้แค่ครึ่งเดียวนะ ก็เลยกลายเป็นว่าท่อนบนน่ะจะเป็นของโอเมก้าและท่อนล่างจะเป็นของ First Shift ก็เลยกลายเป็นเครื่องที่เรียกได้ว่าเกือบจะไร้เทียมทานแล้วแหละ ขาดอีกแค่นิดเดียวก็คือโอเมก้าถ้าได้แบบใส่ครบหมดจดเต็มร้อยนะ นั่นแหละเรียกว่าเกือบจะไร้เทียมทานของจริงเลย แล้วอย่างที่บอกนะว่าด้านล่างเป็นเกาะ First Shift แล้วมันค่อนข้างที่จะมีเวลาในการใช้งานจำกัด เพราะงั้นถ้าแบบส่วนล่างโดนทำลายไปอ่ะแน่นอนนะว่าครึ่งบนก็ยังต่อสู้ได้ แต่มันจะค่อนข้างลำบากนิดนึง หลังจากที่อัปเกรดเป็น Load Astray Omega แล้ว ก็เคยเอาไว้ใช้ fight กับพวก Astray เครื่องอื่นมาแล้วอย่าง Mirage Flame Earth Issue อย่าง Proto Savior อย่าง Hellbuster Gundam อย่าง Astray Go Flame Amaterasu แต่อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นเครื่องที่เกือบจะไร้เทียมทานแล้ว แถมยังมีของดีเต็มมือเต็มเครื่องซักขนาดนั้นนี่ ก็ชนะไปได้อย่างสบายๆนะ มีอาวุธหลักอย่าง Lord Long Sword ดาบใหญ่ที่มีพลังโจมตีรุนแรงนะ อย่างที่บอกนะว่าถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วตัวดาบจะถูกไว้เก็บที่ด้านหลังนั่นแหละ แต่ก็มีความพิเศษก็คือสามารถแยกออกเป็นดาบสองเล่มได้ หรือว่าจะรวมเป็นดาบอันเดียวก็ได้ แล้วแต่การใช้งานของนักบินนะ แส้ Lord Whip
จะถูกเก็บซ่อนไว้ในตัวดาบที่เป็นอาวุธหลักนั่นแหละ ก็เป็นอาวุธระยะโจมตีในระยะไกลนั่นแหละ
ใน Build Diver Rewrite ยังเป็นเครื่องที่ถูกใช้ base ให้กับ Load Astray Double Rebreak อีกด้วย Anime Zero ก็จบเพียงเท่านี้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่กับคอนเทนต์หน้า อย่าลืมไปกด Subscribe กดแชร์นะ แล้วก็ดูช่องผมกันเยอะๆ เพื่อให้มีเงินแดกกินในวันข้างหน้านะ แล้วไว้เจอกันใหม่ไปละ บ๊ายบาย